สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ๆ ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย Forex for You ครับเทรดสุดปังรับทริปสุดฟินในวันนี้ ใครนะครับที่เป็น partner กับทาง Forex for You นะครับผมเตรียมจัดกระเป๋าได้เลยครับนักลงทุนดูรายละเอียดก่อนนะที่ลิงก์ด้านล่างครับผม XM ครับเปิดบัญชีวันนี้เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะรับโบนัสทันทีเลย 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคูเปานะครับประช่วงเย็นวันนี้ขอไปครับในช่วงเย็นวันนี้เราพานักลงทุนมาดูข่าวที่ประเทศจีนกันก่อนเลยครับล่าสุดแล้วสำนักข่าว Infoquest มีการรายงานครับ ธนาคารกลางจีนประกาศคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดี LPR ประเภท 1 ปีที่ระดับ 3.7% และก็คงอัตราดอกเบี้ย LPR ประเภท 5 ปีที่ระดับ 4.6% ในวันนี้ครับทั้งนี้นะครับอัตราดอกเบี้ย LPR ประเภท 1 ปีของจีนเนี่ยเป็นดัชนีวัดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของภาคเอกชน ส่วนอัตราดอกเบี้ย LPR ประเภท 5 ปีเป็นดัชนีวัดทิศทางอัตราดอกเบี้ยของภาคครัวเรือน ซึ่งรวมถึงอัตราดอกเบี้ยเพื่อการกู้จำนองด้วย ส่วนเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานะครับธนาคารกลางจีนเนี่ยประกาศลดอัตราดอกเบี้ย LPR ประเภท 1 ปีลง 0.10% สู่ระดับ 3.7% จากระดับ 3.8% แล้วก็ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ย LPR ประเภท 5 ปีลง 0.05% สู่ระดับ 4.6% จากระดับ 4.65% โดยมีเป้าหมายที่จะสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ แล้วก็เพิ่มสภาพคล่องในระบบการเงินครับศูนย์ระดมทุนระหว่างธนาคารแห่งชาติซึ่งเป็นองค์กรในสังกัดธนาคารกลางจีนนะครับจะเผยระดับอัตราดอกเบี้ย LPR ในทุกๆเดือนโดยมาตรการดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการปรับปรุงและก็ปฏิรูปกลไกในการกำหนดทิศทางของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ LPR และก็เป็นความพยายามล่าสุดเลยที่จะปรับลดต้นทุนการกู้ยืมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจบางคนถามครับเอ๊ะคุณทั่วโลกตอนนี้เขากำลังขึ้นอัตราดอกเบี้ยไม่ใช่เหรอครับแล้วทำไมของจีนเนี่ยมีการลดอัตราดอกเบี้ยเราจะต้องดูตัวแปรเรื่องของเงินเฟ้อด้วยครับนักลงทุนเงินเฟ้อที่ประเทศจีนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สูงจนถึงขั้นที่ธนาคารกลางจีนเนี่ยจะต้องมีการเร่งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับนี่เป็นข่าวที่เราจะต้องติดตามเหมือนกันเพราะว่ามีผลกระทบกับตลาดด้วยนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้มากมายกับตลาด Forex หรือว่าราคาทองคำของเราเท่าไหร่ครับต่อไปเราไปดูข่าวที่เหมือนจะเป็นข่าวดีครับนักลงทุนประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐนะครับเห็นชอบจัดการประชุมร่วมกันกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียโดยหลักการก็คือซึ่งนะครับเป็นความพยายามทางการทูตขั้นสุดท้ายเพื่อพลิกสถานการณ์มิให้รัสเซียเนี่ย ยกพลบุกโจมตียูเครนสำนักข่าว CNBC ได้เปิดเผยถ้อยแถลงของนางเจนซากีโฆษกทำเนียบขาวเมื่อช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับว่าการประชุมสุดยอดระหว่าง 2 ผู้นำโลกจะเกิดขึ้นหลังจากการประชุมระหว่างนายแอนโทนีบลิงเกนรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐแล้วก็นายเซอร์เกย์ลาฟลอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียซึ่งจะมีกำหนดจัดขึ้นภายในสัปดาห์นี้ตรงนี้กับผมได้รับวันมาแล้วนะเป็นวันพฤหัสบดีครับซึ่งถ้าเป็น บ้านเราเนี่ยอาจจะไปตกอยู่ช่วงหลังเที่ยงคืนหรือไม่ก็เป็นช่วงเช้าๆของบ้านเราเลยก็ได้ตรงนี้ต้องติดตามนะครับเพราะว่า ผลลัพธ์ในการเจรจาเนี่ยมันจะนำมาซึ่งกำหนดการด้วยว่าประธานาธิบดีของทั้งสองประเทศเนี่ยจะมาพบปะกันเมื่อไหร่ตัวข่าวตัวนี้เป็นข่าวสำคัญที่ส่งผลทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบางคนถามต่อว่าแล้วแบบนี้ราคาทองเนี่ยจะไหลยาวเลยไหมคุณมันจะกลับไปเป็นหน้าบายได้อีกไหมจากการที่เราอ่านข่าวแล้วก็ประเมินสถานการณ์เบื้องต้นนะครับนักทุนข่าวนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสินทรัพย์ปลอดภัยที่เป็นลบเนี่ยในระยะสั้นๆถามว่าทำไมครับแน่นอน มันเป็นแค่การแสดงเหมือนกับความดีใจว่าเริ่มมีข่าวดีเฉยๆแต่ผลลัพธ์เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับรัสเซียยังไม่ได้มีการถอนกองกำลังกลับฐานทัพอย่างชัดเจนสำนักข่าวต่างๆทั้งไทยและต่างประเทศยังคงมีการรายงานอย่างต่อเนื่องว่ารัสเซียก็ยังมีการทยอยนะฮะขนในส่วนของทหารแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแถวๆบริเวณชายแดนแล้วมีหนำซ้ำยังมีการพูดอีกนะครับว่าการซ้อมรบกับเบลารุสซึ่งจริงๆเนี่ยควรจะจบตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เขาก็จะยังคงเฝ้า เหมือนกับอะไรนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนักทุนครับสังเกตการกันต่อไปครับผมประมาณนี้เลยนี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องจับตาดูอีกข่าวหนึ่งครับทุกท่านสวัสดีครับ